ขยับหน้าเข้ามาใกล้ๆ
จะเฮ็ดหยังเท้า ลงทะเบียนติ
ลงทะเบียนนี่ละ ไปสิเฮ็ดอันนี้ละอันน้ำเขานี่ละ
ได้หยังได้หยัง
บ่ได้อยู่เนี่ยจ้าปากจ้าปากจ้าปากซื่อ
เจ้าจะลืมเฮ็ดให้ข่อยเด้อข่อยเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ยบอกว่าอย่าปาก อย่าฟ้าวเบิ้งด้วยใครตั้งใจด้วยเนี่ย ขยับหน้าเข้ามาใกล้ๆ พยักหน้าช้าๆ
เจ้าอย่าลืมเฮ็ดให้ข่อยเด้อ
โอ้ยยังเฮ็ดได้อยู่มาได้จักเที่ยอยู่เนี่ย
ข่อยก็อยากได้เนาะเจ้าก็ได้เนาะ
ไม่สำเร็จโอ้ยโอ้ยมันจะมีไหลโอ้ยจะเป็นจะมาซูซีมันแห้งเฮ็ดยากเนี่ย แสงบ่ได้จีวะเนี่ยเอาหน้าออก
โอ้ยเนาะ
นั่นน่ะมันมีเจ้าในนี่น้ำเนี่ย
โอ้ติโอ้ติมันมีข่อยติ
อ้าว
เจ้าก็ได้เนาะ ได้ไปได้ไป
แสงมันบ่ได้จีวะ
ได้ไปเดี๋ยวนี้ เจ้าสิเอาแสงติแสงบ่พอติเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เฮ็ดยากเฮ็ดซาป่านนี้แท้ มาเอายากเอาซาเถอะ
ใส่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  แสงบ่พอติ เอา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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งแสงพอไป เอาเร็วๆข่อยสิได้เฮ็ดคือกันเนี่ยเอา
โอ้ย
เอา
เงืดไหลบัดที่เนี่ย
เจ้าอยากได้แสงข่อยก็ไปเอาเทียนมาไต่แล้วนะเจ้าอีนี่อีหยังก็ได้
เริ่มใหม่ก่อน
เฮ้ยเฮ็ดให้ข่อยเฮ็ดให้ข่อยก่อนเฮ็ดให้ข่อยก่อนถ้าเริ่มไหมอ่ะเพราะว่าหน้าข่อยเนี่ยอาจสิ
โทรศัพท์เจ้าก็ไปเอามาแม่ขันเจ้าสิเฮ็ดน่ะอันนี้มันโทรศัพท์คอย
เอาเฮ็ดคนละอันติ
เออ
เอาเจ้าเฮ็ดก่อนก็ได้เจ้าเฮ็ดก่อนจ้ะเฮ็ดก่อนเฮ็ดก่อน เร็วๆติล่ะ
เดี๋ยว ทัดออกไปมันนี่ให้นั่นแล้วเดี๋ยวมันนี่มาสแกนใบหน้า
ได้บ่ล่ะ
มันบอกให้คอยขยับหน้าซ่าๆอยู่เนี่ย
เจ้าก็ขยับซ่าๆติเจ้าสิไปกึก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 จังซี่ได้จังได๋เอา เฮ็ดจังซี่นั่นเห็นบ่เฮ็ดให้มันตรงกรอบนั่นน่ะ เออนั่นน่ะ
มันก็บ่ได้น่ะน่ะเห็นบ่เนี่ย
มันบ่มีไฟมันบ่มีแสงเนี่ยเอาเอาเอาเราเราเอาแสงนี่ใส่
กูไปให้
มันสิได้ติแบบนั้นน่ะสร้างว่าแท้
ก็มันเห็นบ่ได้ยังแท้นะ
เอานี่นี่นี่เอานี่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  เอาแสง
แสงยังแบบนั้น
แสงเทียน นำทางสว่างโล่งแจ้ง โอ้ยสิได้เฮ็ดบ่นี่
โอ้กูปวดแขนกูเอาแม่มันดอก มันอยากได้
ฮะ
เช้าเราเมื่อยเราเขาจะไม่เห็นยากปานนี้บ่เอาบ่เอา
เจ้าบ่เอา
บ่เอามันจะเห็นยากปานเนี่ย
บ่เอาค่อยเอาดิ
เอาเลยอยากได้เฮ็ดเอาเลย
เอาทั้งสองคนเลยดิ เดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดให้เอง เดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดให้ใจเย็นๆเจ้าเฮ็ดใจร้อนเนาะ
มันบ่ได้จักเทียเนี่ย
มันเป็นจังซี่บ่ได้ จะเป็นคนใจร้อนไหม เออ
บ่ได้เนาะเจ้าอยากได้เจ้าเฮ็ดเอาผู้เดียวหรอกเขาบ่เอาแล้ว
เจ้าเจ้าต้องเฮ็ดให้ข่อยดิข่อยเฮ็ดบ่เป็น มาก่อน
บ่บ่บ่เฮ็ดได้เองเลยขี้ข้านใจให้เมื่อย
เฮ็ดแบบใดละแบบนี้